วันไหนอะ
เออ
นานแล้วนะ
ปีกายนี่เหรอ
ก็ตั้งแต่น้องเก่งแล้ว
อ
เจ้าต้องเก่งนะ
ยู่กับบอลลำใช่ไหม
ไม่ก็ดูไปเรื่อยๆดูมันได้เรากดแบบ
ก็ดูไปเรื่อยๆเออ
มาเห็นตัวจริงๆแล้วหล่อไหม
น่ารักดี
อะไรฮะตราละ
น่ารักเลยไม่เหรอร้อย
<laughs>
เล่นก็ผมเพิ่งถึงพันด้วยเดี๋ยวมันเพิ่งไลฟ์สดได้
อะไรจะให้
เออ น้ามาจาก TikTok อุ้ยมาจากภาคใต้ไกลอยู่นะแม่
ใช่แต่ว่ามาอยู่กันเกณฑ์
กายแต่ว่า อันเก่งคนพัฒภาคใต้หลายๆเดมาหาเฮาน่ะ
อืม
กระบี่ก็มีเด
แต่ฟังภาษาอีสานรู้เรื่องใช่ไหมครับอ๋อ
แต่แม่ฮอยกับเว้าปนกันนั่นล่ะ ปน
เดี๋ยวนี้
แต่เราน่ะฟังภาษาใต้ไม่รู้
รู้หมดเลย
ใช่มันรู้หมดแต่
ขนาดหมอลำอะไรเพลงอะไรก็ฟังหมดนะ
เมื่อก่อนเนี่ย คนภาคกลางเขาจะไม่กินปลาร้าก็เหมือนกันนี่ก็เปรียบเทียบเนาะแต่กินได้หมดก็เหมือนภาษานี่ผสมผสานกันคือฟังได้หมดฟังเข้าใจหมดอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เดี๋ยวนี้เหมือนกันแล้ว
ใช่แต่นี่คนภาคกลางน่ะถ้าไม่กินปลาร้าเขาก็ทำอาหารไม่อร่อยเหมือนกัน
ใช่
ก็เหมือนคนปากใต้มาสมัยปลาร้าไม่เอาไม่เอาวันนี้ถ้าไม่ใส่ปลาร้าไม่ได้แล้ว
เออ เอ อ
อ่า
มาใหม่ๆเล่นตัวเนาะ
จ้า
ลีลาอยู่
เออ
อือ
บอกว่านี้ไม่ใส่ปลาร้ากินไม่ได้แล้ว
แมนค่ะเพราะว่า
ทำกับของตัว
มัน ถ้าใส่ปลาร้ามันสินัวไปเลยเด้
อืม
ปลาร้ามันก็สุกอะทุกวันเนี้ยเขาไม่ใช่ปลาร้าดิบนะ
อืม
ก็มักเป็นบางคนปลาร้าดิบนะแต่ว่าคนอีสานนะเขาชอบกินปลาร้าดิบ
อืม
สีกโตจำจำเฮงแสบค่ะหักบักพีกัวกาใส่อันนั้นตรัง อร่อยอะ
อุ้ยดีใจพี่ก็มาภาคใต้
ดีใจเนาะคนภาคใต้
น้ำใส่อะไร
น้ำ
หรือว่าลืมแล้วลืมแล้ว
ไม่ อันเขาเพิ่งมา
เออเพิ่งมาก็เลยยังไม่ได้ตั้ง
เก่งเพิ่งมาใช่เขาก็ขายทุกวันนี่แหละ
พ่อไม่สบายใช่ไหม พ่อไม่สบาย
ใช่
เนี่ย
พาพ่อไปหาหมอ
นะครับ